เอาเลยครับวันนี้มาอยู่กับเกม Assetto Corsa นะครับก็จะพาทุกคนมาดูกระบะซิ่งกันอีกแล้วนะฮะเพราะว่าผลตอบรับค่อนข้างดีนะในคลิปที่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดูกระบะซิ่งเอ่อ Isuzu D-Max คันนี้นะครับแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เอาเป็นว่า ฝากกดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งเอาไว้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวพาทุกคนไปดู body โดยรวมเลยแล้วกันนะครับคันนี้ก็เอ่อเรื่องของการแต่งก็ไม่ได้เวอร์ไม่ได้แบบมีของอะไรมากมายนะฮะก็คือโดยรวมนะฮะรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ผมเลือกเป็นสีส้มนะครับเพราะว่าผมว่าสีมันนี่ ถูกใจฮะ ส้มอะไรนะส้มระแวงแดงหลอน <laughs> คันนี้ก็จะมีพิเศษตรงที่ว่าเป็นรถคอกนะครับแล้วก็ มีช้างนะครับเป็นขนส่งช้างนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะโดนอะไรไหมนะฮะแต่เอาเป็นว่า รถเป็นโมเดลนะครับเป็นโมเดลเนาะก็สวยๆครับสวยๆครับเออโมเดลสวยๆเลยนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวลองซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะแม็กหมึกนะครับผมโอเคภายในลงภายในรถนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าอันนี้เป็นไฮไลท์หรือเปล่านะครับของคันนี้ก็คือเบาะข้างที่นั่งเมีย รู้ไว้ด้วยอืมเดี๋ยวพาทุกคนไปฟังเสียงกันหน่อยแล้วกันนะครับผมฟังเสียงนะ อันนี้ก็เสียงนะครับผมตอนอยู่ภายในรถก็จะประมาณนี้อ่าตอนอยู่ภายในรถนะครับ อ่าก็ เอ่อมีพวกจิฟฟี่นะครับ โอเคเร่งขึ้นเร่งขึ้นด้วยนะครับตอนนี้ก็มีบอกนะครับผม โอเคแล้วก็มี อันนี้นะเอ่อโดเรมอน <laughs> มา ลองขับเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องพูดเยอะ body โดยรวมก็ค่อนข้างหล่ออ่ะก็ถามว่าหล่อไหมก็หล่ออ่ะเออสีส้มด้วยแบบส้มส้มแจ๊ดเลยอ่ะ ส้มแบบเฟี้ยวฟ้าวนะครับเดี๋ยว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 และนี่คือรถ Isuzu D-Max นะครับโอ้โอ้โอ้ นี่นะครับอันนี้คือรถ ก็หล่ออยู่นะเอาจริงหล่ออยู่นะ โอเค ก็แบบหล่อๆเลยนะครับผมคันนี้ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเร็วคันนี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในคลิปนี้มุมกล้องแล้วก็สไตล์การพูดอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วจำสคริปต์ไม่ได้ฮะด้นสดหมดเลย <laughs> เออคือด้นสดหมดเลยนะครับอาจจะจำไม่ได้ว่าเออคลิปที่แล้วพูดไปทำนองไหนอะไรยังไงบ้างนะเอาเป็นว่าก็ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้มีเอ่อกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปนะครับโอ้ย นะครับผมโดยรวมบอกเลยว่ารถหล่อมากหล่อไม่หล่อไม่รู้ดูเอานะครับผม เป็นไงหล่อๆกันเลยทีเดียวนะฮะ อืม ก็น่าจะถูกใจวัยรุ่นหลายๆคนนะฮะน่าจะถูกใจวัยโจเหมือนกันนะคันนี้ มาครับผมเดี๋ยวเรามาลองความเร็วกันเลยดีกว่าว่ามันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่เลยครับ ทางโล่งๆแบบนี้เตรียมตัวเลยฮะค่อยๆออกแล้วก็ step เดิมครับบอกก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องการขับรถเนี่ยผมก็ไม่ได้เซียนนะฮะก็เพิ่งมาหัดขับแล้วก็มาหัดเล่นนะครับแล้วก็เอาหาสรรหารถมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันเอาเป็นว่า ไปกันเลยฮะเกียร์แรก เกียร์สองฮะเกียร์สามครับผม เกียร์สี่เข้าว่าวนะฮะเกียร์ห้าเริ่มส่าย เริ่มแล้วครับ คุมนิดนึง ไปได้ฮะ ขึ้นร้อยกว่าแล้วสองร้อยนะครับผม อ่ะหกเกียร์นะครับเกียร์สุดท้าย สองร้อยเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยสองร้อยกว่าอยู่นะทุกคน สองร้อยห้าโอ้สองร้อยหกสิบ แรงอยู่ตัดแล้วนะครับผมตัดแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบอยู่นะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะฮะ ว่าไม่ได้เอาเรื่องอยู่นะ ทุกคน คันนี้มันเอาเรื่องอยู่นะ เออนี่ก็ body ภายในนะครับหล่อดีอ่านี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าโอเคโดยอ้า ก็ถือว่าคันนี้ขับดีนะครับทุกคนถือว่าขับดีเลยนะแต่ก็แอบส่ายนิดนึงเหมือนยางมันจะไม่ค่อยเอาถนนเท่าไหร่นะเออเหมือนยางมันไม่ค่อยถูกกับถนนอ๋อเฮ้ย อุ้ยเรียบร้อยล้อพับเลย นะฮะคือผมจะพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะอันนี้ก็คือตอนที่สว่างจ้านะตอนเช้านะครับกำลังดีนะครับผมมาวิ่งงงวิ่งงานนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตอนที่ฝนตกดูบ้างนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าเออผมได้ไปทำการลง mod มาใหม่ก็อยากจะมาอวดให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าภาพแม่งโคตรสวยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะดีดไปตอนที่ผมปรับให้ฝนมันตกแล้วนะครับ อ่าฝนตกแล้วนะครับผมตอนนี้อันนี้ผมเลือกเป็นฝนตกปรอยๆนะฮะลองดูภาพในแมปโดยรวมดูทุกคน ผมจะบอกว่าผมค่อนข้างถูกใจเลยแม่งภาพแม่งสวยจะจัดเลยนะเออแบบว่าภาพมันสวยแล้วแต่บางทีก็หญ้าเยอะแม่งเงาเกินนะครับผม อือหือดูดิ โอ้โห อ่ะดูไม่ดูเอาดูเอาอะหล่อไม่หล่อนะครับ อือหือบอกเลยฝนตกด้วย ฝนตกรถก็ยังหล่อนะครับผม นี่ต่อไฟหน่อยต่อไฟหน่อยนะครับ มารถรถนี่หล่อจริงอันนี้ภายในรถนะครับผมเดี๋ยวเปิดที่ปัดน้ำฝนหน่อยแล้วกันเออเปิดที่ปัดน้ำฝนหน่อยแล้วกันอ่าเป็นไง เดี๋ยวพาทุกคนไปขับสักหนึ่ง step แล้วกันนะครับแบบว่าขับสักหนึ่ง step อันนี้ตอนอยู่ในรถนะครับ feel ก็จะประมาณนี้ อ่าค่าผ่านทงผ่านทางไม่ต้องจ่ายแล้วไปเลยดีกว่ามา ไปเลยฮะ โอ้โหลื่นลื่นลื่น ไปครับผมบอกเลยว่าโดยรวมคือภาพมันสวยมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองดูนะครับเห็นไหมดูฝนฝนนะโอ้โหสวยมาก ดู ลง mod มาใหม่ด้วยนะครับบอกเลยว่าสวยจริงๆนะฮะไม่ติงนัง นะครับผมเดี๋ยวไปดูภายนอกกันบ้างอ่ามีเป็นยังไงภายนอก นี่แต่ผมชอบมุมมองประมาณนี้แม่งเหมือนแบบถ่าย เอ็ม วี ฟังเพลงชิลๆนะครับผม ขับไปตามทงตามทางออกเดินทางไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันมันนึกเพลงเฉยเลยช่วงนี้ติดเพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่โดยรวมนะฮะ บอกเลยว่าหล่อเหลาเอาการนะฮะ แต่เหยียบทีนี่ตูดสายๆเหมือนกันนะคันนี้ <laughs> เอาจริงเหยียบทีทีนึงนี่ตูดสายอยู่นะ ส่วนพวงมาลัยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเบานะครับสำหรับผมนะ แบบถ้าคุมไม่ดีหรือปล่อยนิดนึงก็มีสิทธิ์หลุดเหมือนกันแต่ถามว่าก็คุมอยู่นะ เบาคุม อ่าถามความง่ายก็ไม่ได้ง่ายนะ เออถามถามความง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็โอเค ก็ไม่แย่เออก็ไม่แย่นะครับเป็นรถแนวคอกนะรถรถแนวคอกอะไรมันรถคอก ส่งช้างนะครับผมก็อย่าไปโฟกัสช้างกันมากโฟกัสตัวรถก็พอนะครับผม <laughs> โฟกัสตัวรถก็พอนะฮะนี่ยังไงมุมมองแบบนี้หล่อหล่อ หล่อหล่ออย่างผมแล้วใครเขาจะทนไว้เรา นี่ บอกเลยหล่อจริงนะฮะหล่อจริงไม่ติงนางนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปรับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมลองปรับโหมดนะครับขออนุญาตปรับโหมดเป็นแบบฝนตกหนักที่สุดนะ อันนี้ผมปรับ ตอนนี้ผมปรับเป็นโหมดแบบฝนตกหนักมากนะครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูโดยรวมนะฮะอันนี้ผมพาทุกคนไปดูเสริมๆอันนี้เป็นแบบพวกลงมอดเสริมนะหล่อมาก อันเนี้ยหล่อไหม โอ้โหดูดิ คือชอบความสวยของภาพนะฮะผมถูกใจมาก แต่ก็ใช้เวลาทำอยู่นานแล้วก็งงงงโคตรๆอ่ะเอาเอาจริงๆกูโคตรงงเลยตอนลงนะฮะขั้นตอนแม่งเยอะจัดนะครับผมแต่โดยรวมประมาณนี้หล่อๆนะฮะ เดี๋ยวดูในภายในรถหน่อยสินี่ภายในรถก็จะเห็นประมาณนี้นี่ครับที่ปัดน้ำฟงน้ำฝนนะ อ่าเห็นเป็นฝนลงมานะครับก็จะแรงนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวดูซิมีอย่างอื่นอีกไหม อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นฝนตกแบบมีฟ้าผ่านะครับผมเออนี่ก็จะเป็นฝนตกแบบมีฟ้าผ่านิดนึง นะอ่านี่โดยรวม หล่ออ่ะคือผมพูดเลยว่าหล่อแน่นอนคันนี้ ก็พูดอยู่แค่นี้เอาเป็นว่าโดยรวมนะฮะ ซิ่งอีกสักรอบนึงแล้วกันโดยรวมโดยรวมแล้วซิ่งอะไรก็ไม่รู้พูดอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะว่าช่วงหลังนี้ผมพักผ่อนน้อยมากนะฮะยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งอีกรอบนึงแล้วกันเผื่อใครแบบอาจจะดูมาถึงตอนนี้แล้วยังลืมอยู่นะฮะฝากด้วยนะครับผมคนละหนึ่งครั้งเท่านั้นขอบคุณทุกคนมากครับผมคลิปนี้ก็ไม่ขออะไรมากขอสิบสองไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ ไป let's go นะครับผม ไปเลยครับซัดโอ้ยสายสายนะครับ พอเหยียบจมๆเข้านี่สายเลยนะเอาจริง เหมือนจะคุมไม่ค่อยอยู่ด้วยแต่ถามว่าพอขับไหลไปได้แล้วอยู่นะฮะ เออมา ขับตอนแรกเหมือนจะไม่อยู่แต่ก็อยู่อยู่นะครับผม หล่อๆเลยนะฮะ โอเค เอาเรื่องอยู่รถเอาเรื่องอยู่อ่ะคันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ก็ได้อยู่โอ้ย โอเคในคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะฮะเหมือนคลิปที่แล้วแล้วก็สไตล์การพูดการอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่า เอ่อไม่มีสคริปต์นะครับ <laughs> ทุกอย่างด้นสดนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเอ่อรถแนวนี้นะครับก็เป็นแนวคอกนะฮะก็รีวิวไปแล้วประมาณนี้นะครับก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยมา ฮะเอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนรู้สึกว่าช่วงนี้พักผ่อนน้อยเกินไปนะแค่เนี่ยอัดคลิปนี้ก็จะหลับอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ง่วงๆฮะยังไม่ได้นอนเลยนะครับผมเอาเป็นว่าฝาก ไว้ไปเจอกันเอ๊ะฝากอะไรไว้โอ้ยเห็นไหมผมบอกแล้วอาการเริ่มแย่เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม